ตัวตรงนะคะ เอามือของเราทั้งสองข้างนะคะ แตะไปยังฝ่ามือของเพื่อน เราจะส่งผ่านความรู้สึก ให้กับเพื่อนของเรา นักเรียนหลับตาลงช้าๆนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ กำหนดลมหายใจของเรา เอาความรู้สึก ของเราที่มี จดจ่ออยู่กับลมหายใจที่ชัดเจนที่สุด ส่งผ่านความรู้สึกของเราให้กับเพื่อนของเราได้รับรู้ ว่าวันนี้เรารู้สึกอย่างไรบ้าง พี่ๆค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ มือยังประสานกันอยู่นะคะ กรอกสายตาไปทางซ้าย กรอกสายตาไปทางขวา แล้วพี่ๆเอามือลงค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณความตั้งใจนะคะ ต่อไปเราจะเข้ากิจกรรมเรียนยิมนะคะ ให้พี่ๆยกมือขวาขึ้นทำเป็นเลข7นะคะเราจะทำท่าแมงมุมนะคะ ยกมือขึ้น เอามือ ซ้ายขึ้นนะคะ เอานิ้วชี้ซ้ายแตะที่หัวแม่โป้งขวา ได้ไหมคะ แล้วก็ไต่ขึ้น แมงมุมจะชักใยขึ้นแล้วนะคะ ไต่ขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น ไต่ลงค่ะ ชักใยไต่ลง ค่ะ ต่ำลง ต่ำลง ขอบคุณนะคะ ท่าที่2เป็นท่าตบมือ5จังหวะสัมผัสมือนะคะ ให้พี่ๆเอามือด้านขวา คว่ำฝ่ามือลง มือด้านซ้ายหงายฝ่ามือขึ้นนะคะ แตะ ด้านขวาให้แตะที่ฝ่ามือของเพื่อนนะคะ นับจังหวะพร้อมกันนะคะ ตามครูนะคะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 และ 5 1 2 3 4 และ 5ได้นะคะขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้นะคะ <coughs> คุณครูมีเรื่องเล่านะคะ เรื่องหนึ่ง เรื่องเล่าเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องเล่าที่น่าจะอยู่ในช่วงวัยของนักเรียนเองนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจฟัง นะคะ ถ้าพี่ๆทุกคนฟังแล้วนะคะ จะได้รับความรู้นะคะ จะได้รับสิ่งดีๆจากเรื่องที่คุณครูจะได้เล่านะคะ เรื่องมีอยู่ว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าดาว ดาวทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง เป็นบริษัทเอกชน ดาวเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยนะคะ มีกิริยามารยาทที่งดงาม ดาวไม่เคยมีแฟน ดาวไม่เคยมีความรัก แต่ดาวมาจากฐานะครอบครัวที่ยากจน ดาวคิดเสมอว่า ถ้าวันไหนที่ดาวมีแฟน แฟนของดาวจะต้องมีฐานะที่ดี แฟนของดาวจะต้องมีบ้าน แฟนของดาวจะต้องมีรถยนต์ แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่มันดูดี และที่สำคัญแฟนของดาวต้องหน้าตาดีด้วย มันน่าจะทำให้ดาวมีชีวิตที่ดี มีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็มีความสบายในชีวิต นะคะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็มีผู้ชายคนหนึ่ง เดินเข้ามาในชีวิตของดาว เขาเป็นพนักงานใหม่ของบริษัท ดาวกับเขาได้รู้จักกัน เมื่อสักครู่ครูเล่าไปแล้ว ครูอยากจะถามพี่ๆว่า พี่ๆได้ฟังเรื่องที่ครูเล่าแล้วน่ะ พี่ๆรู้สึก ยังไงบ้าง กับเรื่องที่คุณครูเล่า เอาความรู้สึกของเรานะคะ ความรู้สึกที่เราได้ยินเหมือนเราดูละคร ดูละครจบไปแล้ว เรารู้สึกยังไงกับละครเรื่องนั้น มีใครจะให้คำตอบครูบ้างไหมคะ มีไหมลูก ขอยุพา ค่ะเป็นคนตอบ
รู้สึกว่าสงสารฝ่ายหญิงค่ะ แล้วก็ฝ่ายหญิงเขาเชื่อคนที่ภายนอกง่ายเกินไป
แค่นั้นนะคะ มีอีกไหมลูก มีใครจะตอบคำถามให้ครูอีกบ้างไหมคะ ขออีกสักคนหนึ่งเนาะ ใครเอ่ย กรวิทย์ <laughs> กรวิทย์ฟังแล้วรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกสงสาร ดาว ว่าถูกคนผู้ชายหลอก
ประมาณนั้นนะ ขอบคุณนะคะสำหรับคำตอบ แล้ว นักเรียนมีวิธีสามารถแยกแยะได้ไหมคะว่า ในชีวิตของเราน่ะ อะไรคือมายา และอะไรที่มันไม่ใช่มายา อะไรคือมายา และอะไรที่ไม่ใช่มายา มีใครจะตอบไหมคะ ยกมือนะคะสำหรับคนที่ จะตอบนะคะสลาวุธ
อ่า
มายาคืออะไรคะ
ความคิดของตัวเองครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่า ถ้าเราคิดว่าวันนี้เราเล่นเกม พรุ่งนี้เราไม่ต้องทำงาน โตขึ้น เราไม่มีความรู้ ไม่สามารถหางานได้ครับ
อันนี้คือมายาของสลาวุธเนาะมีใครให้คำความหมายของความแตกต่างระหว่างมายากับไม่มายาที่แตกต่างจากสลาวุธไหมคะ ใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูได้แจกกระดาษไปให้นักเรียนแล้วนะคะ อยากจะให้พี่ๆทุกคน 3/2 นะคะช่วยตอบคำถามคุณครูมีคำถามอยู่2ข้อนะคะ คำถามแรก เราจะใช้ชีวิต อย่างไร ไม่ให้หลงอยู่กับมายา เมื่อกี้ เราเข้าใจแล้วว่ามายาก็คือความหลอกลวงความไม่จริงใจ นะคะ เราจะใช้ชีวิตอย่างไร ไม่ให้หลงอยู่กับมายาอันนี้คือคำถามแรกนะคะให้พี่ๆเขียนคำตอบลงไป คำถามที่2มายาใดที่คิดว่า ส่งผลต่อตัวเรามากที่สุด ในชีวิตความเป็นนักเรียนของเราเนี่ยค่ะนักเรียนคิดว่า มายาใดที่ส่งผลต่อตัวเรา มากที่สุด และ เราจะสร้างภูมิคุ้มกันอย่างไร คำว่าภูมิคุ้มกันคือเราจะปกป้องตัวเองอย่างไรจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนคำตอบแลกเปลี่ยนความรู้สึกตรงนี้ให้กับเพื่อนๆเราได้รับรู้นะคะขอให้นักเรียนได้ยกมือนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเรียกชื่อนะคะ เป็นการแชร์ความรู้สึกแชร์คำตอบซึ่งกันและกันนะคะ
คำพูดของเขา
เพราะใช่ไม่เชื่อคนง่ายๆว่าอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคำตอบ แล้วมีใครบ้าง แชร์ไหมคะ ใครมีตอบคำถามนี้บ้าง?